ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา vivo วี ยี่สิบสาม อี ห้า จี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี เกสต์เฮาส์ใจกลางเมืองถนนรัชดาซอย สามสิบหก แยก เก้าทับสิบสาม The Icon Group
ไม่จบ ดังต้องเด้งต้องมาพร้อมกันรบกันที่หน้าเตาไฟ
สวัสดีค่ะหลิวอัจฉริยาค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสงครามความอร่อยค่ะ วันนี้นะคะหลิวมี สอง เมนูความอร่อย จะมาให้คุณผู้ชมได้ริมลองความอร่อยกันค่ะ ไปพบกับ สอง เมนูนี้กันเลยดีกว่าว่าจะอร่อยแค่ไหน
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ The Icon Group
ความอร่อยของคุณขนาดไหนเรามาไฟกันได้สงครามนี้ไม่จบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับอ่าผมชื่อแบงค์นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายที่โรงแรมฟอร์จูนโคราชครับ
ฉันนะคะกุศิสราคูลิกค่ะ เป็น Executive Chef โรงแรมฟอร์จูนค่ะ
ผมวันนี้มีเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างครับ
อ๋อหมกเห็ดค่ะ หมกเห็ดของฟอร์จูนค่ะปกติหมกเห็ดนี่นะคะ
ครับมีเครื่องปรุงอะไรบ้างครับผม
อ๋อ ก็มีเห็ดค่ะ เห็ดสามอย่างอะไรก็ได้นะคะเห็ดแล้วก็มีต้นหอม
ครับ
มีใบแมงลักค่ะ แล้วส่วนพริกแกงนะคะ จะมีตะไคร้ มีหอมแดง แล้วก็กะปินิดหน่อยนะคะ แล้วก็พริกสด
ครับผมโอเคครับเชฟเริ่มลงมือทำได้เลยครับผม
นะคะ ค่ะ ค่ะ ใส่น้ำซุปนะคะ น้ำซุปเดือดใส่เห็ดลงไปนะคะ
ครับผมพี่แบงค์ครับห้องอาหารนี่อาหารนอกจากเมนูนี้แล้วยังมีอาหารอย่างอื่นอีกไหมครับผม
ครับ ครับถ้าตัวเมนูที่เป็น signature เลยของเราครับตอนเนี้ยจะมีตัวอ่าปาท่องโก๋ฟอร์จูนครับซึ่งปาท่องโก๋ฟอร์จูนเนี่ยเป็นปาท่องโก๋ธัญพืชนะครับแล้วก็มีธัญพืชทั้งหมดหกชนิดซึ่งอันเนี้ยครับในเครือของเราอะทั้งสิบสามโรงแรมอะมีตัวนี้อ่าจำหน่ายทั้งหมดเลยครับ
ตั้งหม้อไม่ได้
อ๋อครับผมแล้วในสามโรงแรมแล้วอ่าฟอร์จูนในเครือฟอร์จูนทั้งสามโรงแรมเนี่ยมีที่ไหนบ้างครับ
ครับ อ่าตอนนี้ของในเครือฟอร์จูนนะครับโรงแรมอ่ะสิบสามที่ก็จะมีที่ฟอร์จูนโคราชนะครับในจังหวัดโคราชก็จะมีที่ฟอร์จูนขอดยาเขาใหญ่ครับแล้วก็มีตัวอ่าดีคลาสสิกเขาใหญ่นะครับแล้วก็มีที่ริเวอร์วิวนครพนมวิวของนครพนมครับแล้วก็มีแกรนด์ฟอร์จูนกรุงเทพแกรนด์ฟอร์จูนนครศรีธรรมราชครับ
อ๋อ
แล้วก็มีที่พิษณุโลกเลยแม่สอดแล้วบุรีรัมย์แล้วก็มีที่ระยองครับแล้วก็มีเชียงของด้วยจังหวัดเชียงรายครับ
ครับผมโอ้ก็มีหลายที่อยู่ทั่วทุก
ใช่ ใช่ครับตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมทั่วประเทศเหมือนกันครับ
ครับผมเชฟครับอันนี้ต้มนานไหมครับผม
ค่ะ ประมาณสิบห้านาที
สิบห้านาทีรอจนเห็ดนุ่มใช่ไหม
เห็ดสุกใช่ค่ะ
เห็ดสุกนุ่มเลยใช่ไหมครับอืม
รอจนเห็ดสุก
ครับต่อไปใช้ใส่อะไรครับ
ตอนนี้ได้ที่แล้วค่ะ อันนี้ก็ใส่ผักลงไปเลย
ใส่ผักลงไปนะครับผม มีผักอะไรบ้างครับผม
ใบแมงลักกับต้นหอมค่ะใส่ลงไปเลย
ใบแมงลักกับต้นหอมนะเพิ่มกลิ่นเพิ่มรส
ใช่เพิ่มรสชาติลงไปนะคะ
อ่า
เสร็จแล้วก็ ใส่
ปรุงรสด้วยอะไรครับผม
นี่ก็ปรุง ใส่ปลาร้านิดหน่อย
ใส่ปลาร้าเพิ่มลงไปนะครับ
เพิ่มรสชาติเลยเสร็จแล้วพอเราจะทานนะคะใส่แป้งลงไปเพื่อให้
ใส่แป้ง
ความแบบ
มีความข้นขึ้นใช่ไหมครับผมอืม
ข้นขึ้นค่ะ
พี่แบงค์ครับถ้าเกิดว่าจะมาพักที่โรงแรมหรือไงมีช่องทางในการติดต่อบ้างไหมครับ
ครับ ครับอ่าก็จะมีอยู่ประมาณหลักๆทางออนไลน์นะครับก็จะเป็นที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ fortune hotel group dot com นะครับแล้วก็อ่า Facebook นะครับเป็น Fortune Hotel Group เหมือนกันนะครับแล้วก็ ไลน์ แอดก็จะเป็น Fortune Hotel Group ครับ
อืม
แล้วก็จะ ไอ จี เหมือนกันครับ Fortune Hotel Group ด้วยครับ
ครับผมอ่าก็คือ
ใช่สามารถดูข้อมูลโรงแรมทั้ง สิบสาม ที่ครับได้ในภายในเว็บไซต์ทั้งหมดเลย
ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมกเห็ดสามเกลอค่ะฟอร์จูนค่ะ
ความอร่อยของคุณขนาดไหนเรามาไฟกันได้สงครามนี้ไม่จบ
อ่าครับพี่แบงค์เชิญชวนท่านผู้ชมมา
ครับ
พักที่โรงแรมฟอร์จูนโคราชหน่อยครับผม
ได้ครับก็ถ้ายังไงนะครับจะขออนุญาตฝากโรงแรมฟอร์จูนไว้ด้วยนะครับก็อยากให้ทุกท่านได้ลองมาสัมผัสโรงแรมดีๆนะครับแล้วก็ในราคาที่ย่อมเยาซึ่งถ้าเกิดว่าต้องการสนใจที่ไหนเนี่ยสามารถเข้าดูได้ที่เว็บไซต์ fortune hotel group dot com ได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมนูความอร่อยเมนูแรกนะคะ ช่วงหน้านะคะหลิวยังมีอีกหนึ่งเมนูนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ชมความอร่อยกันค่ะ แต่ตอนนี้รอสักครู่เดียวนะคะ
Delish War.
สลัดกุ้งร้อนนี่ มีความพิเศษยังไงครับผม
มันจะเป็นมายองเนสของเราจะปตีเองครับผม
และที่ห้องอาหารเทียมเทียมนี่เมนูเยอะไหมครับผม
ออกกันเยอะครับผมมีหลากหลายเมนูให้เลือกครับ
พอบอกสูตรได้ไหมครับว่าสูตรทำมายองเนสสำหรับฟรุตสลัดตัวตัวนี้มีอะไรบ้างครับผม
มันเป็นสูตรลับของเฉพาะทางที่ไอโรงแรมครับผม
สงครามความอร่อย Delish War War
กลับมาแล้วค่ะกับสงครามความอร่อยนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่สองแล้วนะคะ ไปพบกับความอร่อยเมนูที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน
Delish War.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมผมชื่อเชฟสอนครับเป็นเชฟประจำโรงแรมปัญจดาราครับผม
ครับผมวันนี้เชฟสอนมีเมนูอะไรมาแนะนำท่านผู้ชมบ้างครับ
วันนี้จะเป็นสลัดกุ้งร้อนครับผม
ครับมีเครื่องปรุงวัตถุดิบอะไรบ้างครับผม
อ๋อก็จะมีกุ้งครับมีแอปเปิลผักกาดแก้วนะครับแล้วก็ fruit salad แคนตาลูปครับ
ครับผม
แล้วก็มีมายองเนส
ครับผม
ก็จะมีไข่ไว้สำหรับคลุกทอดกุ้งครับผม
ครับผมความอร่อยของเมนูนี้สลัดกุ้งร้อนนี่ มีความพิเศษยังไงครับผมความอร่อยอยู่ที่ตรงไหนครับ
มันจะเป็นมายองเนสของเราจะปตีเองครับผม
อืมมายองเนสจะเป็นสูตรที่เชฟตีเองใช่ไหมครับบวกกับสลัดผลไม้ที่มีผลไม้หลายอย่างด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมครับใช่ครับ ครับผมครับ
ครับผมงั้นลงมือทำเลยครับผมกุ้งนี้ใช้กุ้งอะไรครับผม
ก็ทาง โรงแรมเราจะใช้กุ้งแชบ๊วยครับผม
กุ้งแชบ๊วยนะครับตัวใหญ่ๆเลยใช่ไหมครับผม
ครับผม ครับผมใช่ครับ
คลุกเคล้านี่ใช้แป้งเยอะไหมครับผม
ก็ค่อนข้างเยอะครับผม
อ่าแล้วไฟที่ทอดนี่เป็นไฟอ่อนหรือไฟแรงยังไงครับเชฟ
ก็ไฟใช้ไฟกลางครับผม
ใช้ไฟกลางนะครับอุณหภูมิก็คือคือ
ครับ
warm น้ำมันให้ร้อนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
อ่าเริ่มทอดกุ้งแล้วนะครับผม ทอดใช้ไม่เวลาไม่นานใช่ไหมครับ
ไม่นานครับทอดกุ้งจะเราจะใช้ไม่เวลาไม่นานครับผม
อ่าครับผม และที่ห้องอาหารเทียมเทียมนี่เมนูเยอะไหมครับผม
อ๋อก็เยอะครับผมมีหลากหลายเมนูให้เลือกครับ
ครับผมอะไรที่ขึ้นชื่อที่สุดครับผม
ก็จะเป็นเอ่อสลัดกุ้งร้อนแล้วก็ มีผักผักบุ้งฮ่องเต้ครับ
ครับผม
แล้วก็มีไอ้เป็ดเป็ดเทียมเทียมครับเอ่อราดหน้าว่าจะว่าจะเป็นราดหน้าปลาเต้าซี่
อ๋อ
ครับผมราด ราดหน้าหมูราดหน้าทะเล
ครับผมก็ใครมาอยากทานอาหารจีนอร่อยอร่อยก็มาได้ที่ห้องอาหารเทียมเทียมนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
อ่าทอดกุ้งเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปทำไงครับเชฟ
ก็เอาส่วนผสมมาคลุกเคล้าครับ
อ่าครับผม
ครับผมก็จะเอาผลไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับเทลงใส่ ชามเลยนะครับ
แคนตาลูป fruit salad นะครับใส่ลงไปในชาม
ครับผมที่เราเตรียมไว้
แล้วก็ แอปเปิลใช่ไหมครับที่คลุกเคล้ากับอะไรมาครับผมอันนั้น
ครับผมคลุกมายองเนสครับผมเพื่อไม่ให้มันดำครับ
อ๋อคลุกมายองเนสนะครับอ๋อครับผม
ก็จะใส่ไอ้
แล้วก็ใส่ผักกาดแก้วลง
ผักกาดแก้วรองพื้นครับผม
รองจานนะครับผม ถ้ามีเราใช้ผักสลัดอย่างอื่นใช้ได้ไหมครับ
ก็ใช้ได้ครับ
ครับแล้วนำมายองเนสเยอะไหมครับผม
ครับผม เอาพอพอดีครับพอประมาณครับ
หรือว่าใส่ได้ตามใจชอบเลย
ครับผมใช่ครับ
พอบอกสูตรได้ไหมครับว่าสูตรทำมายองเนสสำหรับ fruit salad ตัวตัวนี้มีอะไรบ้างครับผม
มันเป็นสูตรลับของเฉพาะทางที่ไอ้โรงแรมครับผม
อ๋อเป็นสูตรลับของห้องอาหารเทียมเทียมของโรงแรมปัญจดารานี่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมข้าวใช่ครับ
ถ้าใครอยากกินความอร่อยเมนูนี้ต้องมาที่ห้องอาหารเทียมเทียมเท่านั้นใช่ไหมครับ
ครับผม ห้องอาหารเทียมเทียมโรงแรมปัญจดารานครราชสีมาครับ ครับเสร็จแล้ว
อ่าขั้นตอนต่อไปทำไงครับเชฟ
เราเอากุ้งมาคลุกครีมสลัดครับผม
นำ อ๋อมาคลุกอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ครับผมเอากุ้งที่เราเตรียมทอดเสร็จแล้วเอามาคลุก
อื ม fruit salad นะครับผลไม้ต่างๆนี่ก็ถูกเคลือบไปด้วยมายองเนสนะครับสูตรพิเศษของทาง
ครับ
ห้องอาหารเทียมเทียมแล้วตัวกุ้งก็ยังมาถูกคลุกเคล้าเข้าไปอีกนะครับผม
ครับใช่ครับ
มันวาง ตกแต่งไว้ด้านบนใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
เมนูนี้อยู่ที่จานละเท่าไหร่ครับผมเชฟ
จานนี้เป็นจานหกร้อยบาทครับผม
หกร้อยบาทนะครับจานใหญ่ๆเลยนะครับกุ้งตัวใหญ่ๆเต็มปากเต็มคำเลยนะครับผม
ครับผม สุดท้ายก็จะเป็นเอางาคั่วนะครับผมงาที่คั่วเสร็จแล้ว
อ่างาคั่วนะครับผม
ครับผมโรยนะครับเป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับผม
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำนั่นไง
เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับเมนูสลัดกุ้งร้อน ถ้าท่านใดสนใจอยากมาทานอาหารที่เชิญได้นะครับที่ห้องอาหารภัตตาคารเทียมเทียมครับผมโรงแรมปัญจดารานครราชสีมาครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับสองเมนูที่หลิวนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ครั้งหน้านะคะรอติดตามกันนะคะหลิวสัญญาค่ะว่าจะนำเมนูความอร่อยมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ กับสงครามความอร่อยค่ะ แต่ตอนนี้หลิวขอตัวนะคะ ไปซื้อของเพื่อมาทำตามก่อนนะคะ เพราะว่าอุ๊ยอยากกินมากๆเลยนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ความอร่อย
สงครามความอร่อย Delish War War.